เซียนะครับกลิ่นหอมนะครับแล้วเรามาทานกันนะครับ ส่วนอันนี้คือ
sunitjo ครับ
ซอสศรีราชาของแบบฉบับของ
บ้านใต้ใหญ่ครับ
ชาวเวียดเขานะครับก็รสชาติเหมือนกับเอาศรีราชาผสมกับ
Vietnam ครับ
น้ำจิ้มขาหมู นะครับ
สั่งใหม่เอานะ ว่าอร่อยจริง หรือว่าเราหิว
เพราะข้าวเช้าผมนี่ไม่ทานเลยครับ ข้าวเช้าไม่ทานเลยครับ เราก็ลองทานไข่เจียว
กินให้โดนเลยกินให้โดนเลยเนี่ยอร่อย
โอ้ยจานจริงนะผมไม่โกหก
做不做没搞了。
อันนี้ความจริงนะฮะไม่โกหกครับไม่ช่วยเหลือคนอื่นนะครับ
นะครับ
อันนี้น้ำพริกนะครับ
ไม่ค่าเสื้อเนาะ แบบ ธรรมดาธรรมดาราคาไม่ถึงแสนบาทก็แสนดอง ก็อร่อยเนาะ
คือบอกเลยว่า
มื้อนี้ไม่ถึงแสนจริง
ไข่เจียวสูตรของฮอสเซียเนี่ย
ถ้าเกิดไม่ธรรมดาจริง
ไม่เฉพาะนะ
ออกเค็มหน่อย
อร่อยครับอร่อย
ออกเค็มหน่อย
ผมว่าเค็มพอดีนะ
นี่ลืมใช้ช้อนกลางนะโดนด่าไม่เป็นไร
อันนี้ไข่พอดีนะพอดี
ชาไม่ดี
อร่อย นะครับเพราะว่าแค่ใส่หอมแดง
เป็นตัวอย่างเนอะ
เพื่อนๆใส่หอมแดงนะครับทำให้รสชาติไข่เนี่ยดีขึ้น นะ
บ้านผมเจียวก็ใส่หอมแดงตลอดนะ
นะ
บางบ่อ
ใช่ใช่
ที่เราต้มใส่หอมแดง
ใช่ ผมว่าหอมแดงทำให้อร่อย
จริงๆแล้ว ผัดกะหล่ำ
เดี๋ยวผมกลับบ้านต้องหาใส่หอมแดงร่างนะ
ผัดพริกกับน้ำปลา
ผัดน้ำปลาเนาะ
ใช่ไหม
น้ำปลาอย่างเดียว
ผัดน้ำปลานี่ mr.hotsia นะถอดเสื้อสะใจใส่เสื้อไฟฟ้าไทย .com ก็
รู้สึกว่า ไข่เจียวจะขายดีฮะ
จริงๆแล้วก็กินข้าวกันมาทำก็ธรรมดาธรรมดาเนาะไม่มีอะไรเนาะ
ที่นี่คงไม่มีหมูสันในสันนอกแน่นอน
แต่มันไม่ธรรมดาคือมันอยู่ซาปาประเทศ Vietnam นั่นเอง
อืม
และที่นี่ก็เป็นบ้านคนไทยนะ
แล้วผมก็กินอันนี้นะ
ถ้าพูดภาษาไทยได้ประมาณ
หมูสามชั้น
30% เลย
นี่ของโปรดคุณอู
หรือ40 30เนาะ
ไม่ของผม ไม่โปรดพี่
อะไรนะไม่ฟัง
ถ้าพูดภาษาไทยภาษาอีสานได้ภาษาละ
โทษทีนะผมไม่กินมันนะครับ
30% เลยเนาะ คุยกันรู้เรื่องเลยแหละ
ตามพื้นฐานเนี่ยพ่อแม่ปู่ย่าตายายไม่ใช่เป็ดไก่เนี่ยมันเดียวกันหมด
ใช่
คือเราเหมือนกับเราได้ศัพท์อะ
อืม
ไอ้ไวยากรณ์เราก็ไม่เท่าไหร่
เมื่อกี้ผมไปซื้ออุ้ยหมูที่ตลาด ผมก็ไม่ได้ดูว่ามันเป็นเนื้อหมูหรือหมูสามชั้น
เอ้ยมันตรงส่วนใหญ่มีสำหรับนะ
อ๋อเหรอ
อันนี้ผมบอกว่า
ก็เลยจะเป็นเนื้อหมูอย่างนี้
คือ
ใช่ไหม
บอกว่าอร่อยไม่ใช่เพราะมันหมูผัดหมูผัดเค็มมากกว่าคือที่นี่ไม่มีอะไรที่มันเครื่องปรุงเขามีเครื่องปรุงคุณกินทำอร่อยตรงนี้อีกก็คือ ผัดเค็มธรรมดานะครับออกหวานๆนิดๆนะเค็มหน่อยๆนะเพราะว่าที่นี่วัตถุดิบที่เราต้องการผัดกะเพราไม่มีครับมีแต่พริกใส่พริกกับใส่กระเทียม
ขอกินก่อนเด้อ
นะฮะถ้าถามรสชาติอร่อยไหมครับก็กินได้ครับเพราะว่าวัตถุดิบเราไม่มี
คนไทยจะกินส้มตำป่ะ
ผมว่าเราทำได้ขนาดนี้ผมว่าถือว่าดีนะเพราะว่าวัตถุดิบไม่มีอะไรเลยเราผัดด้วยกระเทียม
ไม่น่ากินเนาะ
ตอนมะละกอ
ได้ขนาดนี้เราทานได้แค่นี้นะครับ
มาที่หลัง
อืม
มะละกอเข้ามาสมัยอาณานิคม
ถ้ามีตำกินอยากกินนะ
มันก็ดี
อืม อืม
ทานข้าวครับ
อร่อย
อันนี้ใครผัด ก็ผัด
อร่อยไหม
ก็ผัดน้ำมันธรรมดาลอง
ผัดเอง แต่ก็ดูความจริงใช่ไหม
แต่ไม่เหมือนบ้านนอกบ้านเราเนี่ยเพราะว่าไม่มีวัตถุดิบ
บอกเอง
เขาไม่ได้ทำเลยวันมื้อนี้ผมทำเองทั้งหมดให้เขาหั่นหมู
ว่าอย่างนั้นแหละ อ๋อ
ก็อาจจะกินคนละอย่างก็ได้นะ
ไม่หรอกเราไม่มีวัตถุดิบด้วยวัตถุดิบเราไม่มี
แต่ที่นี่ฝรั่งมาเยอะเหมือนกันเนาะ
อืม
ผมว่ามาแบบมาแล้วกลับเย็นอ่ะ
อืม
ไม่ผมว่าเมื่อกี้เขานอนข้างคืนแล้วหรือเปล่า
เดี๋ยวมันนอน
ใช่
นอนข้างพื้น ยิงนอนบนเสื้อผ้า
แล้ววันนี้วันเขาจะกลับเขาก็รอรถ
อืม
อืม เห็นแล้ว
น้องข้างบน
บนนู้น
อืมเดี๋ยวเรื่องผัดขิงก็อร่อย
ที่นี่เป็นโฮมสเตย์นะครับ
ขิงนะ
ใบกะเพราเนี่ย
เดี๋ยวไปเดินหาดิ
ถามที่มันใบฉุนๆ ทำให้รสชาติ
ตอนนี้ผมจะเดินรอบหมู่บ้านหาอุปกรณ์ทำกับข้าว
เอากระทุ่งอ่ะ
เป็นห้องเตเลย
ไม่ได้ตามป่าไหม
นู่นร้านค้า
แล้วเราต้องล้างจานไหม
มีร้านอาหารมีเลย
เขาล้างแล้วพี่
ร้านอาหารมี
ล้าง
นี่เหรอ เออ เดี๋ยวเราไปเย็นไป
ผมไม่ก็ได้
ที่มันไปสิงคโปร์อ่ะผมเลย
กินร้านอาหารเนี่ย
เจ้าของมีสกิน
ไปพักโรงแรมเกสต์เฮาส์อ่ะ
ไม่ก็ต้องการ
ทุกอย่างต้องทำเองหมด
สร้างบรรยากาศเนี่ย
ทำเติมน้ำมันเอง แรงมันค่าแรงเขาแพง
นี่ฝีมือคนรัสเซีย
ไหวไหมพี่โจ
ใส่กระเทียม
เห็นไหมพี่โจ เห็นหน้าตาตอนลงรถไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืมใช่
กินไหนดีวะ
เหนื่อยเสียน้ำบ่อย ต้องกินเกลือแร่
อืมกินต่อจะกินก่อน
ไตไม่ทำงาน
มีเกลือแร่มี
ก็ กินไอ้นี่
พี่นั่งแล้วมันเหวี่ยงมาก
เวียงเวียงเวียง
พอเหวี่ยงซ้ายขวาซ้ายขวามันก็เลย
พี่แม่งชะลอเลยลูกก็ถ่ายไม่ได้อะไรก็ไม่ได้
น่วมเลยดิ
ใช่
นั่งหลังไม่เลย
คือความแข็งแรงก็สู้หมูไม่ได้ไง หมูยังเด็กอยู่นะ
ไม่ผมเอาเอวผมล็อกไว้เหรอ
มันใช้ห่วงยางคลุมนะครับมันล็อก
ใช้น้ำปลาเปล่า
กระบะ
ใช่ครับใช่น้ำปลาครับ
น้ำปลาครับน้ำปลาเขารสชาติแปลกๆนะก็คือเหมือนกับกลมกล่อมไม่เค็มไม่เค็ม
นี่กระเชฟ
โอ้โหถ้า
นี่พี่
นี่เนาะ
ผมว่าเรา ไงดีกินน้ำที่กินพวกน้ำพวกอะไรที่ไม่ใช่แอลกอฮอล์เนี่ยคือ กินแล้วก็รวมไปในมื้อเลยหมายถึงว่าพอเขาคิดขึ้นมาก็หารกันหมด
เนื้อเนี่ยเล่นน้ำได้ปะ เล่นน้ำได้เนาะ
แต่เบียร์ก็คือให้จ่ายแยกไป
อืมนะ
ได้
เออเล่นน้ำตึ้มตึ้มตึ้มได้อยู่นะ
ไปไปกำไปกำนี่กำ
ได้อยู่นะ
อืมได้ได้
มีน้ำตกอยู่นู่น
ใช่เลยอยากเล่นน้ำเนาะ ใครมีเคสกันน้ำเนี่ยสนุกเลยนะ
ผมมี
นี่นะ
ฝาเสีย
เอาแก้วไหมท่านพี่
ผมกินคนเดียวนี่ผม โอ้ยอิ่ม
พี่อูอิ่มแล้วเหรอ ต้มยำไหมตอนเย็น
มันไม่มีซุป เย็นนี้ทำต้มยำกุ้งไหม
อืมโอเค
ต้มยำกุ้งสูตรโบราณผมนี่สุดยอดนะ
เอ๊ะเราทานยังวะเราไปทาน
มันถ้ามันเก่ามากนะกินยังสิ
Thank for watching.
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ
อันนี้สปีกนิด
ปิดไป ร้อน
โรงเรียนเหรอ
โรงเรียนครับ
แต่โรงเรียนเล็กเนาะ อนุบาลวะ กะหล่ำผัดให้กรอบได้เก่งนะเนี่ย ใช้ได้เลย
ใช้ได้แต่ว่าก็มีเครื่องปรุงน้ำมันหอยอะไรเงี้ยอร่อย
นี่ไม่ใส่เลย
ไม่ใส่
จริงๆบางอย่างใส่เครื่องปรุงเยอะเกินไปก็